สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft อีกเช่นเคยค่ะ เย
เย้
้ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Minecraft Better MC กันต่อค่ะ
อือหือ
ทุกคนรู้สึกว่าหน้าตาแบบพี่ขวัญกับพี่ยุเปลี่ยนไปไหม
ขอทับตัวแล้ว
เฮ้ย <laughs> แล้วเหลือหมวกทำไมเธอไม่ถอดหมวกด้วยล่ะ เธอเป็นตัวผู้หญิงเหรอ
ทำหมวกแล้ว
ก็เห็นเธอยังไม่ถอดหมวกเลย เออ อันเนี้ยถอดแล้ว
หน้าดำปื้ด
คือหน้าตาเราแปลกไปนะคะทุกคนเป็นเพราะว่าเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั่นเองนะคะ ก็คือตอนแรกอ่ะเป็นพี่อิ๋วเป็นคนเปิดเซิร์ฟนะคะ แต่ว่าพี่อิ๋วมีปัญหาเรื่องคอมก็เลยแบบเซฟไฟล์ไว้ให้พี่ขวัญและพี่ขวัญเป็นคนเปิดต่อนะทุกคนก็เลยหน้าตาเปลี่ยนไปค่ะ Achievement มันก็เลยแบบเริ่มใหม่ด้วยนะทุกคน
แต่ ไอหนุ่มหน้าดำ
<laughs> ไอ้หนุ่มหน้าดำกับสาวผมม่วง เอ๊ะ ฉันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาฟักไข่มังกรของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะ ไข่มังกรของเรามี Ghost Dragon ที่พี่อิวฟักไว้แต่ว่ายังไม่เกิดเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมี Aether Dragon มังกรสวรรค์ แล้วก็จะมี Nether Dragon นั่นเองนะคะทุกคน มาดูกันดีกว่าว่าตัวไหนจะฟักก่อนกันนะคะทุกคน ตัวของเธออะนานมากยังไม่ยอมฟักสักที ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ใช่เหรอ
สงสัยพ่อพันธุ์จะไม่ดีมั้ง
อุ้ย
เฮ้ย แล้วเธอจะยกทำไม หน้ามันนับเวลาใหม่ปะเนี่ย
ไม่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 ยังไม่ครับ
โอ้โห วางไว้ตั้งนานแล้วนะทุกคน ถ้าเกิดไม่เกิดก็โทษพี่อิ๋วเลยมายกทำไมก็ไม่รู้
No
<laughs> ทุกคนดูของขวัญที่เราจะให้ เร็วๆ มารับของขวัญแล้ว
แปลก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 
ของขวัญจากเขาไง ของขวัญนี่ไง
เฮ้ย
<laughs>
คืออะไรอ่ะ
ดูดิ ว้าย
<laughs>
เขาให้แต่ไม่ได้หมายความว่าให้ปลาใส่เขาแบบนี้ ถ้าเขาตายขึ้นมาทำไงเนี่ย ไอ้เมล็ดสีม่วงคือเมล็ดไอ้นั่นไง เมล็ดพืชกินคนเอาไปปลูกสิ ปลูกตรงไหนดี
อ่า
เออ ปลูกตรงไหน
งาบะนี่แหละ
ปลูกตรงไหน หน้าบ้านเลยเหรอ อันนี้ก็เป็นของฝากนะ หยุด
อุ้ย อ่ะเอาคืน
โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บมาก โอ๊ยยา โอ๊ยเธอ
<laughs>
เดี๋ยวเรานะคะมาฟาร์มเลเวลกันดีกว่าค่ะ พี่ขวัญไม่อยากฟาร์มในคลิปนะคะ เดี๋ยวมันจะดูน่าเบื่อเกินไปค่ะทุกคน ก็เลยมาฟาร์มหลังไมค์กันนิดนึงนะ อู้แถวนี้คือบอกเลยว่ามันเป็นแบบภูเขาแร่ทุกคน แร่น่าจะเยอะเนี่ย ขุดถ่านไปก็คือบอกเลยว่าได้เลเวลเยอะมากๆค่ะ ขุดกันต่อจ้าไอ้เยอะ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 ฐานของฉันเยอะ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 ขุดจนปวดมือไปหมดแล้วค่ะทุกคนแต่บอกเลยว่าฐานเนี่ยเป็นแหล่งฟาร์มเลเวลชั้นดีจริงๆเลยนะคะดูดิเลเวลเด้งขึ้นเร็วมากๆเลยค่ะทุกคนแต่ชีวิตจริงที่ฟาร์มไปนี่คือแบบบอกเลยว่าเหนื่อยมากนะอันนี้คือหินที่สำหรับทำแท่นเก็บเลเวลนะคะเห็นมาก็เลยเก็บมานั่นเองนะอุ๊ยเจอซอมบี้จ้า อะขุดกันต่อค่ะทุกคนไม่ว่าเราจะเจอ monster ตัวไหนเราก็จะไม่หยุดขุดนั่นเองนะ <laughs> อุ๊ยอันนี้บอกเลยว่าเจอเป็นกรง spawn skeleton นะคะทุกคนไม่รู้ว่าจะมีของดีหรือเปล่าอ่ะ มีแต่ของเกลือแหละนะบอกเลยเก็บของก่อนโอ้ได้หนังสือมาอยู่นะคะทุกคนหนังสือ enchant นะบอกเลยว่าพี่ขวัญโดทุกอย่าง <laughs> อุ้ยทุกคนและนี่ค่ะเรามาเจอกับ lapis นั่นเองนะทุกคนบอกเลยว่าที่บ้านเนี่ยขาดแคลนมากๆก็ขุดมาเลยจ้าอุ้ยอันนี้ก็แหล่งฟาร์มเลเวลชั้นดีเหมือนกันนะเฮ้ยอันนี้บอกเลยค่ะทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่าตกใจมากเพราะเราขุดดิ่งลงมาหาเลยนะคะทุกคนบอกเห็นอะไรใน minimap ก็ไม่รู้นะคะสรุปก็คือเป็นกรง spawn skeleton แล้วก็มีของนั่นเองนะอุ้ยต้องฆ่า skeleton ก่อนจ้าจังหวะนี้มันเยอะมากปักไฟก่อนบอกเลยตอนนี้ต้องดูเลือดนะคะกลัวมาก โอ้แล้วเราได้เสื้อเพชรนั่นเองนะจ๊ะของดีมากที่นี่ อุ้ยเรามาเจอกรง spawn ต่อไปนะทุกคนบอกเลยว่าที่นี่ก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะจ๊ะมาดูกันดีกว่าได้อะไรจ๊ะโอ้ my god ค่ะทุกคนได้เป็นมังกรเอเธอร์นั่นเอง ไปต่อจ้ะโอ้ยจังหวะนี้แอบเห็นเพชรแวบๆนะคะทุกคนไปขุดเพชรกัน อุ๊ยแอบเห็นเพชรอีกแล้วใช่ไหมนั่นไงเพชรของฉันขุดให้หมดเลยจ้า เนอะมังกรก็ยังไม่เกิด มันจะเกิดตอนไหนอะมันน่าจะมีเวลาบอกนิดนึงเนาะว่าแบบว่า ขณะนี้มังกรกำลังฟักไข่อยู่รอสักแบบ
เออว่าแต่เรามีปลาไหม
10 นาที 20นาทีมีปลาคะ part ที่แล้วลืมเหรอเขาโดปลามาเพียบเลย
เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้ ตาย
เขาโดปลามาแบบประมาณ น่าจะ60ตัวได้
เนี่ยมีซากประติมากรรมด้วย
<laughs> ใช่แล้วที่เขาขุดไว้ มันเกี่ยวว่าคนจะต้องไปอยู่ใกล้ๆด้วยไหม
อุ้ย เจอแล้ว
เขากลัวว่าแบบว่าคนจะต้องยืนอยู่ใกล้ๆด้วยมันถึงจะฟักอะ
ไม่หรอก
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตนอนกกไข่ก่อนนะทุกคน <laughs> นอนกกไข่
อืม
โอเอลูกรีบเกิดมาแล้วนะรีบเกิดมานะลูกรีบฟักมาเร็วเดี๋ยวแม่จะนอนกกไข่เองเนี่ย
เดี๋ยวมันหยุมหัวแน่
เธอมันไม่หยุมหัวเขาหรอก นี
อื่มเขมือบ
มังกรก็ต้องการความรักอะทุกคน นี่เราต้องนอนกกไข่น้องก่อนทำอะไรจ๊ะ
กำลังงงกับการอัพอยู่ว่าอัพยังไง
อัพอะไรล่ะ อ๋อ pickaxe diamond อย่างนั้นหรอ
อ๋อใช้ลาพิส 3ป๊าบ
อุ๊ยได้อะไรอ่ะ
อู้
ว้าวขุดเร็วสี่เลยหรอ
ว้าวว้าวเดี๋ยวใส่อีกใส่ต่อด้วย
ว้า วใส่อะไรครับใส่อะไร
ใส่คงทนต่อเนื่อง
ไหนดูซิ Unbreaking ด้วยอ่ะตีเลย
ปึ๊บ
เหลือเลเวลเท่าไหร่จ๊ะ
24
เอาไป enchant ชุดเลยจ้ะให้ชุดเต็งมันถึกๆหน่อยนะจ๊ะหรือไม่ก็ลองเลือกดูแล้วก็เขาจะทำการนี่ค่ะทุกคน enchant ธนูนะคะเป็น infinity นะคะเราจะได้แบบมียิงกันแบบชิวๆเลยนะนี่ได้แล้วจ้าธนู infinity
เออ อ่ะ
โอ๊ย <laughs> โอ๊ยเจม
นี่แน่นี่แน่นี่นี่นี่แน่นี่นี่แน่ยาวยาว
อนาคตอยากได้แบบว่าทนไฟมากเลยทุกคนเรามา enchant ใส่เสื้อเพชรดีกว่า protection 3 นี่ใช้3เลเวลนะครับ อ่ะงงอะดีไปเอาเสื้อเพชรมาจากไหนงงอะดี นี่
โอ้เขาก็มีได้เขามีภายในบ้าน
เขาไม่ได้เอาในบ้านครับเธอเขาไปฟาร์มมาข้างนอกแล้วมันได้มา
<chuckles> หมายถึง ไม่หมายถึงเขาใช้เพชรครับเองเลยเขาเหลือ่
ไม ได้ เพชรเขาก็ไปฟาร์มมาโหเขาจะ craft ไอ้นี่เพิ่มเธอ เขาจะ craft ที่เก็บเลเวลเพิ่มเพราะว่าเขาไปขุดของมาได้เยอะพอสมควรวิธีการ craft ก็คือเราจะมาดูในนี้นะจ๊ะ Overworld แล้วก็นี่มันจะมี quest ให้ทำอยู่นะทุกคนนี่ จ้าดา ท่านเก็บเลเวลมาแล้วจ้า แล้วก็ผ่าน quest นะทุกคน ผ่าน quest ละ อุ้ยได้มารอมานะ จริงๆกระเป๋าเราก็ผ่านแล้วทุกคนแต่นั่นแหละ เปลี่ยนเซิร์ฟใหม่อะไรก็เปลี่ยน <laughs> เขาลืมอ้วนมาช่วยค้าแอปเปิลทองหน่อยเราไม่มีแอปเปิลทอง แอปเปิลทองคือเกลี้ยง
อ่ะจ้า
อันนี้ไปแอปเปิลทอง เอาไป craft นะหนุนทองอยู่นู่นค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้
craft ก่อนนะแตกทองมาก่อนนะสักครึ่งหนึ่งเอาสักครึ่งหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวมันจะเต็มตัวนะแล้วก็ใส่แอปเปิลเข้าไปฟึบ ชดาฟึบ
โต๊ะเต็ม
ชดา ช่วยเขาใส่ก็ได้ช่วยเขาใส่ทองก็ได้ อึ๊บ ชดาหู ได้มาเยอะเหมือนกันนะเธอมีกี่ลูก
21
โอเคเขามี20ลูกจริงๆนะ
อืม อืม อืม
เขามี20ลูกจริงๆนะนี่เดี๋ยวใส่กระเป๋าให้ดูนี่ใส่กระเป๋าให้ดูลองดูดิในกระเป๋าอะ
เหลี่ยมอ่ะ เยอะมาก
<laughs> ดูยัง <laughs> เป็นผู้หญิงก็ต้องกินเยอะเป็นเรื่องปกตินะครับคุณ
เยอะมาก นี่ครับบัฟมาแล้วครับ ASD SD อ่ะ
อ๋อ SD โอเค
SD อ่ะ
มาแล้วจ้า ขุดอันนี้ไปเลยไหมเขาว่าตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วใช่
ข้อสอบ
เก็บเลเวลไว้ก่อนจ้าโอเค เธอเก็บเลเวลหรือยังอ๋อน่าจะเก็บแล้วสินะ
เรียบร้อย
แม่เก็บไม่บอกกันเลยไม่บอกไม่กล่าว
งานไวแบบช่ำๆอ่ะ
เว้อปะ
ไปทางไหนหลงทาง
ต้องเดินใหม่เธอเพราะว่าตรงนี้เราสำรวจไปละ เฮ้ยมีเยอะเลยเธอซ้ายมืออ่ะ
เฮ้ยข้างหน้าคืออะไรอะ นาทีแล้วปะเนี่ย เฮ้ย
ตีเราไม่มีทอง
นี่
ตาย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 
แล้วเขาลืมครับลูกมาด้วย
เธอลืมเอาโล่มาเหรอ
ใช่
เธอวางเอ้ยเธอมันมีแท่นอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยขวามือข้างหน้า เฮ้ยเสาวะเสาวะเสาวะ
มันมีเสาวาเหรอ
ทุบ
เฮ้ย โห ไปเลยจ้ะ อุ้ย มีคนพยายามต่อไปอยู่ ฮึบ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 
ว้าวทอง
ว้าวมีอะไรบ้าง
ตั้งแต่ที่บ้านเรามีรูปไหมกลับไปเอารูปไปนะ
มีบ้านเรามีหรอ มีไฟ โอ้ยโอ้ย โอ้ยมีทอง ขุดทองก่อน ขุดสวะมายังอ่ะ
ยังนะขึ้นไปคุยก่อน
ขุดมาดิ
เฮ้ยไอ้จิ๋ว
อุ้ย ยุงกัด อันนี้คืออะไรเธอเล็กๆอ่ะ
เอ๊ะเกาะ
เกาะอะไรอ่ะ
เกาะตามุยเฮ้ยเหมือนเยอะมีของ
เฮ้ยใช่หรอเฮ้ยมันมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
เฮ้ยไอหมู เฮ้ยตัวหัววางเสาก่อนเดี๋ยวตาย
ว้าย
เตือนนะไอ้เตือนนะ
ไหว นี่ตายแล้ว ไอตัวนี้ไม่ดุเท่าไหร่ ไหนของ ฮัลโหล
อืม เฮ้ยเกือบตาย
อันนี้มันใช่บล็อกทองหรือเปล่าไม่ใช่นี่มัน brimstone นี่
ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ไม่เห็นจะมีอะไรเลย มาทำไมนี่
เลยให้
อะจู
เก็บเสาขึ้นก่อน
เก็บเสาเลย โอ้ย
ตึ๊บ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 
เดินมาแบบประมาณนานมากทุกคนหุ้ย ชิบหายละ ชิบหายละ Skeleton Wither มาดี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  มาดี อุ้ย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
ไม่ชอบตัวข้างหน้าไม่ชอบตัวข้างหน้า
เออมีนะครับมีนะครับมีทางตรง
เบี่ยงมันเบี่ยงมัน อุ้ยอุ้ย เฮ้ย
ในทางตรงในทางตรงไปเลยครับในทางตรง
โอ้โหเธอทำไมมันเยอะจังอะเธอขอเสาได้ไหม เพราะว่าไม่น่าปลอดภัยแถวนี้อุ้ยแล้วเราก็เจอ อันนี้ด้วยทุกคน ปราสาทพิกลินอีกแล้ว
เออเยอะมากข้างบน
ว้ายเขาดันเผลอไปมองหน้า skeleton ไม่ใช่ Wither เอ้ยไม่ใช่
โอ้
Enderman
โอ้โหโอ้โห
มันจะเอาเขาแล้วเธอว้าเกือบตายเกือบตายโอเค ได้ Ender Pearl มา กินแอปเปิลก่อน เขาจะขึ้นทางไหนอ่ะ
เรากระทืบอยู่ข้างล่าง
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปช่วย เขามาแล้วเขามาแล้ว เฮ้ยมันเยอะเกินว่ะต้องเคลียร์มันก่อนนะเนี่ยตัวเนี้ย
ไหวไหว มันไม่ถึก
โอเคมันตายมันตายไปหนึ่งตัวแล้วมันตายไปหนึ่งตัวแล้
โอ้โห
ว เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่ตายไปสองตัวแล
เธอใช้ธนูได้นะธนูเธออะ
้ว เออว่ะ
รู้หรือเปล่ามีธนู
ลืมไปเลยว่าเคยมีธนูแต่มันธนูธรรมดาเลยอ่ะแค่ infinity เฉยๆอ่ะ ยังไม่ได้แบบบวกดีๆเลย เพราะว่าใช้ดาบตีน่าจะแรงกว่านะ
เอ๊ะ
<laughs> เธอระวัง Enderman หลัง
เธอรีบรีบเข้าตึกดีกว่า
ว้าย ฉันไม่ได้จะมองหน้าแกนะอุ้ยอุ้ย โอ้โหมันมาตีเขาอ่ะเขาต้องตีมันก่อน ไม่งั้นเขาตุย เธอ
ทางขึ้นให้อยู่
เขา โดนสไปเดอร์แมนเอ้ย Enderman ลุมสองตัว
รีบมารีบมารีบมามาได้ไหม
ชิบหายเขาจะตายเขาจะตายเขาจะตาย
เฮ้ยไม่ได้ได้ไม่ได้หลัก
เขาจะตาย
ไม่ได้กำลังกลับไป
โลกก็กันได้แบบแป๊บหนึ่ง โอ้ยอย่
เดี๋ยวกันตัวนี้ให้
ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉันนะ เราควรจะไปฝั่งไหนก่อนดี <laughs> มีคนขุดละมีคนขุดละ
อืม แป๊บนะ วางก่อนวางก่อนวางก่อน
เอาวางตรงนี้เหรอโอเค
ขอไปเลเวลเยอะขอกลับบ้านไปเก็บเลเวลก่อน
อุ้ยเขามีเพิ่งมี5เลเวลเองอ่ะไหนกลับบ้านดิ ว้าว น้องก็ยังไม่เกิดเขาว่านะเราต้องอยู่กับน้องว่ะน้องถึงจะเกิดอุ้ย
ได้ที่ขุดนี่มาที่ขุดเพชรแบตโชคลาภสาม
โชคลาภ3ที่ขุดเพชรอะนะ
ทุก
โคตรดีอะดิ
มันทำอะไรได้อุ้ย ช่วยหน่อย
ก็โชคลาภไงเธอก็โชคลาภหมายถึงว่าเวลาเธอไปขุดเพชรอย่างเงี้ยเธอก็จะได้เพชรเยอะกว่าเดิม <laughs> เราไม่ยอมตีมันด้วยนะ เอ้ยเอ้ยนี่แน่
แหลกไปแล้ว
ว้ายอุ้ยมีอีกตัวดิโอเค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 
เฮ้ยเขาตก ตกลงมาล่างสุดเลย
ระวังนะระวังนะ งั้นเดี๋ยวเขาดูกล่องนี้ให้กล่องนี้มีแค่ทองแล้วก็อุ้ย มี Netherite Scrap ให้ด้วย1อัน
เอาดีที่ต้องการเลยนะ
ใช่แต่ว่าได้มาแค่อันเดียวน่าเป็นเศษ Netherite Scrap เดี๋ยวใช้ธนูยิงให้ อ๋อมันต
โอ้ขวาต่อนะ
กเลยมันตกลาวาเหรอมั้งน่ะ
อุ้ยของตัวเลย
วิ่งไวจัง
มีซิ่ง
โคตรซิ่งอ่ะ เชี่ย
นั่นไม่ได้วางพื้น
อุ้ย อุ้ย
อุ๊ย
เกือบ แต่ยังไม่ตาย อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หมอบนี่เนี่ยหมอบ
<laughs> โอ้ โคตรเก่งจุกด้วย
หมอบ
หลบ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 ว้าว เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด
มาครับตามมานะครับ เฮ้ยมันเจอกองสปาว อ๋อ
ใช่มีกรงสปอน แมกมากิ้ว นี่แน่ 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 นี่แน่
เขาตีมันอยู่
เป็นตัวจิ๋วฉันก็ไม่กลัวแกหรอกไม่มีแต่ตัวจิ๋วแล้วเธอเป็นไงข้างๆมีอะไรปะ
อืมเจอแต่พิกกินเนี่ย
ถ้าไม่มีเขาว่าต่อไปตรงกลางเลยไหม มาเย้
เขาให้เธอดูก่อนเลย
ว อุ้ย ไม่มีไข่มังกรอีกแล้ว
โอ้แท่งเลยเท่าไหร่
อุ้ยมีกางเกงเพชร Protection IV
เพราะว่าเธอต้องใส่ก่อนแน่เลยชัวร์ป้าบ
ว้าว รออะไรล่ะก็เขาแบบเป็นผู้หญิงเบาบางอ่ะเนาะ
อืม
กล่องนี้มีอะไรหรอ
นี่ดูอ่ะ ดูกล่องนี้นี่แท่งที่ต้องการเห็นไหมแท่งนี้
อุ้ย Netherite Ingot แล้วก็มีหมวกเพชรด้วยสะท้อน2แล้วก็สนับมือเพชรเหรอ
แท่งนี้แหละ ขอแท่งนี้ให้เธอละกัน
ไปที่เหลือเก็บละ แล้วเราก็มาขุดทองกันด้วยนะจ๊ะอย่าลืมจ้า
ขุดทอง
อุ้ย
ตายไหม
เธอ เท้าเธอใช่ไหมเมื่อกี้
ไปไหนอะ บอสเธอไปไหนอะ
ตกก็ดิ
<laughs>
เท้าเธอเขาเห็นอะไร <laughs> สีไอรอนไม่รู้อ่ะแล้วมันติดเท้าเธอแล้วแม่งร่วงเลย
ไอ้สัตว์เอ้ยทางตังผิดฝั่ง
<laughs>
<laughs>
ฝั่งนี้ถ้าเหมือนเดิมมันจะไม่ค่อยมีอะไรนะมันน่าจะเป็นแค่ทางขึ้นทางลงปะอาจจะมีกล่องสัก2กล่อง
ทางตาหน้า
ทำไมกล่องมันดูน้อยจังเธอเดินลงมาตามทางนี่ไง
ฉันหลงทาง ไหนจ๊ะเจ้าอยู่ไหนเจ้าอ่ะ
มาแล้วจ้ะอุ้ยเจอกล่องของ
ไหนเจ้าอ่ะ
ว้าว ได้ Netherite Scrap มาอีก1อัน
อ่าเรียบร้อยลูก เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า
ไหน
ปึ๊บไปละ ก่อนกลับไปขอกลับไปทิ้งขยะก่อนมีระวางนี้ทิ้งก่อน
<laughs>
อ่ะเอ๊บเอ๊บเอ๊บ ต้นนี้เลยต้นทาวุธเลย
แหมใช้ของดีซะด้วย
ใส่ไปเลย
โอ้ดูดิทุกคน พี่อิวได้แบบที่ขุด IV
<laughs>
Unbreaking 3 Fortune 3 แถมจะอัพเป็น Netherite อีกด้วย
เป็นไง
ทำให้ก็ดะเอาไปใช้
สุดยอดนะได้เวลาฮีโร่
โหเราเพิ่งจะได้ที่ขุด Netherite อันเดียวอ่ะทุกคนตอนนี้
ไม่เหมือนที่คุณหินจังอะ
<laughs> มันก็คือที่ขุด Netherite นั่นแหละ เผาเลยได้1เม็ดหรอ <laughs> เม็ดเดียวจริงๆด้วย
เอาเลย
เม็ดเดียวจริงๆด้วย โถเออทำไมไม่เก็บไว้ก่อนล่ะมันยังไม่ครบอยู่ดีปะ มันต้องใช้ตั้ง 4อันไม่ใช่หรอ
ไหนเธอที่ ไหนไหนไหนที่ขุดเธอมาสิ
ที่ขุดเขาไม่ด
มีของให้
ี
อ่ะ
ได้แล้วหรอ
ครับ
เอาดี เฮ้ยเธอ มังกรลูกเธอฟักแล้ว
ขอปลาหน่อยขอปลาหน่อย
<laughs> เธอเจอตัวนี้ใช่ไหม
เธอ
โอ้ยแล้วอีก2ตัวไม่ยอมฟักเลย
ไปไหนปลา มือขโมยครับอาจารย์
มีคนขโมยอะไรเขาเป็นคนหามาเองกับน้ำพักน้ำแรงของเขาหาปลามาตั้งนาน
แม่ตัวไหนเขาหามาอ๋ออ๋อปลาอ๋อ นี่คือเบบีเอ้ยไปมานี่ไปไหนอะ
<laughs> อุ๊ยรักเลยเหรอไปเอาอานมาด้วยพอแล้วไม่ต้องให้น้องตัวใหญ่มากหรอกเพราะว่านะมันจะดูลำบากไหม
นี่ โอ้
หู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 เธอ เหลือไว้ให้เขาบ้าง
เอาหมดแล้ว
ดูดิ โอ้โหแล้วบินหายไปในกีบเมฆหายไปเลย ว้าวโอ้
โอ้
โห
โอ้เออไปไหนวะไปไหนวะลง
ยังอยู่ยังอยู่ยัง
ลง เออมังกรบุญบอกโอ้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 จอดจอดจอด
เอ้าพอเห็นเธอลอยอยู่กับแบบลอยอยู่กับฟ้า
จอด มังกรเป็นยังไง
<laughs> มันทิ้งเธอลงมาเหรอ
มันลอยมันลอยมันลอย
อ๋อชิบหายแล้วเธอต้องต่อบล็อกไปขึ้นหลังน้องละมั้งเอ้ยลงมาแล้ว
โอเคลงมาแล้วอ้าว
ไม่ดื้อนะ แล้วเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่สักตัวเนี่ยจะเกิด มังกรสวรรค์กับมังกรนรก <laughs> ตัวไหนจะเกิดก่อนกัน
มันโซนอะมันโซนอะต้องหาปลามันกินน่ะ
ไม่เธอชิปคลิกขวาที่น้องสิ น้องก็จะนั่งแค่นั้นเอง
อ๋อเออ อูนานาบานกิกะวะ
น้องก็ไม่ดื้อละ ก็พาไปน้องไปนั่งตรงนี้ดิพื้นที่ว่างมีแบบเป็นล้านเอเคอร์
นี่ เป็นมังกรเกิดแล้ว
ฮะ
มังกรเกิดแล้วมันวิ่งไปแล้ว
มังกรอุ้ย มังกรสวรรค์อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยน่ารัก
เฮ้ย
เจ้าหน
ฉันจะหาปลา
ู
มีปลาเหลือไหม
เจ้าหนูเจ้าหนู
แหมเตก็มีปลาบอกเหลือให้เขาด้วยแหม
เจ้าหนูจ๋าเอ๊ะ
เตก็มีปลา
อ่ะแน่นอนถ้าเขาเหลือให้เธอคนเดียวเธอก็ทำให้มันตัวบะเอกกะดีถูกปะล่ะ
แหม เหลี่ยมมาก
อ่ะแน่นอนมันก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วเดี๋ยวไปเอาอานก่อน
มันติดมันติดบ้านมันติดบ้านมันจะตายที่มันให้ข้าวมันเร็ว
มันรักเขาแล้วมันรักเขาแล้ว
เธอดูหัวใจเหลือสามหัวใจดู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 มันน่ะ
ไม่แล้วมันใส่อานยังไงอะ
มันตัวเล็กเกินตัวเล็กเกิน
อ๋อ <laughs> ยังตัวเด็กไปเหรอลูกโอ
ลองตายนะ
้
ตายนะเนี่ยตายได้นะเขาบอกก่อนนะ
แล้วมันจะออกมันมาออกมายังไงอะอ๋อโอเคโอเคโอเค น้องอุ้ยน้องหมุน
<laughs>
โยเซนเมอะไรเหรอ เออออกไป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 
รีบใส่รีบจะฆ่ามาก่อน
นี่แน่จงโต ว้าวพอละตัวแค่นี้เขาไม่อยากให้น้องตัวแบบบะเอกเกินไปอ้า ได้แล้วบินไงอะ ว้าว
<laughs>
<laughs> ว้าวบินแล้วอุ้ยแต่ตัวของเธอเท่เอ้าตัวเขาจิ๋วกว่าอีกเหรอโอ้โห
ไอ้จิ๋ว นะ
ไม่ตัวเธอใหญ่จังอะ
จิ๋ว ไอ้จิ๋ว
เขาเป็นจิ๋วแต่แจ๋ว หนู ระวังหน่อยสิลูกแม่แบบควบคุมการบินไม่ค่อยดีนะ
นะ <chuckles> ตายแน่ตายแน่
<laughs> ลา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  วู้ลองจอดก่อน วิวิวิ อันนี้คือจอดแล้วใช่ไหม โอเค เขาว่าของเขามันก็ตัวใหญ่แล้วนะมันยังใหญ่ไม่พออีกเหรอใหญ่ไม่พอใช่ไหมฮะนี่เอาแบบบิ๊กบูมเลย บิ๊กบูมบิ๊กบูมตัวบะเอกเลยนี่กินเข้าไปลูกเออ <laughs> เลือด59ของอ้วนเลือดเท่าไหร่อ่ะ
60
ว้าวทำไมยังตัวใหญ่กว่าอีกยอมไม่ได้
ไอ้จิ๋วจิ๋ว
ยอมไม่ได้ <laughs> ยอมไม่ได้ เออมังกรเนเธอร์ของเรายังแบบยังไม่โตเลย
ไอ้จิ๋วทำซ่าไอ้จิ๋ว กระดูกคนละเบอร์อะกระดูกคนละเบอร์ครับคนละเบอร์อะ
กระดูกคนละเบอร์เอ้ยแต่ของเธอมันสวยดีนะ โอ้ยมันเดินแล้วพื้นไอ้หญ้ามันหายด้วย ดูดิทำลายบ้านนะเนี่ยเราอะ เป็นเด็กไม่ดี เฮ้ย เป็นเด็กไม่ดีใช่ไหม ทำลายบ้านอ่ะฮะ
<chuckles>
โอเคพี่ขวัญตัดสินใจแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะ craft เป็นดาบแล้วกันนะคะทุกคนเพราะว่ามันมีหนังสือ Sharpness IV นะทุกคนน่าจะโอเคอยู่ craft เป็นดาบเพชรแล้วกันนะ ใช้กี่เวลเนี่ยโอ้ย4เวลเองโอเคเล็กน้อยมาครับมาอัพกันดีกว่า เราต้องใช้อันนี้ด้วย แม่แปนในการอัพนะทุกคนอะ ใส่แม่แปนเข้าไป ใส่ดาบเข้าไปแล้วก็ใส่ Netherite Ingot เข้าไปตาดา ว้าวว้าวว้าวไหนมาดูสิเขามีดาบ Netherite ส่วนเธอมี Pickaxe Netherite โอ้โห
โอ้
เราไม่โคตรเก่งอะ
สายขุดแบงโป๊เลยอีก
เราโคตรเก่งเลยเธอเป็นสายขุดแล้วเดี๋ยวเขาเป็นสายตีให้เคปะ
พอแล้วไงจริงปุ๊บเขาทั้งตีทั้งขุดชัวร์ เดาดิ
อ้าวรู้นี่ รู้นี่
เดาดิ
<laughs> โอเคค่ะทุกคนก็ถือว่าวันนี้เราได้ฟักมังกรออกมาแล้วนะคะ เป็น
โกดดากอนมังกรผี
ใช่ น้องคือมังกรผีแล้วก็มังกรสวรรค์นั่นเอง ส่วนมังกรนรกยังไม่เกิดนะจ๊ะ <laughs> โอเค ถือว่าวันนี้เราก็ฟาร์มของมาได้เยอะพอสมควรนะคะทุกคน แล้วก็ได้อัปเกรดของของเราด้วย ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย
เย้